สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 21 กันยายน 2566 ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำเลขสูตรดับบน ดับหลักร้อยกับดับหลักสิบหลักหน่วยมาให้ FC ได้รับชมในมื้อนี้ครับเนาะ ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เราก็สิมาเบิ่งสูตรดับหลักร้อยสูตรแรก สำหรับสูตรดับหลักร้อยก็สิมีอยู่สองสูตรนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านทั้งสองสูตรนะครับเนาะ สำหรับสูตรแรกนี่ยังเดินดี ยังบ่เคยหลุดนะครับเนาะ ยังบ่เคยหลุด ยังเดินดีนะครับ เดินดี เข้ามาแล้ว เดี๋ยว 30 39 40 40 งวดพอดีนะครับ งวดที่ผ่านมานำลงช่องนะครับเนาะ ดับไปที่เลข 4 นะครับ ผ่านนะครับเนาะ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 ออกไปที่ 812 812 นะครับ ดับไปที่เลข 4 ผ่านนะครับเนาะ เพราะว่าหลักร้อยเลข 8 ผ่านนะครับเนาะ ดับที่เลข 4 นะครับ เอาแต่ว่าเบิ่งสูตรนี่ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด สำหรับวิธีคำนวณ เฮาสิใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 1 บวกกันสองครั้ง หลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 1 ก็คือเลข 9 นะครับเนาะ เนี่ยบวกกันสองครั้งนะครับเนาะ ครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 9 บวก 9 9 2 18 ได้เลข 8 งวดนี้ดับไปที่เลข 8 หลักร้อย ดับไปที่เลข 8 นะครับเนาะ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่ 41 นะครับ 41 เป็นงวดใหม่ ดับมาแล้ว 40 งวดนะครับ ดับเอาอยู่ 40 งวดยังไม่หลุดนะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ผมก็ย้อนให้เบิ่งแค่นี้นะครับเนาะ ที่เหลือ FC ก็ไปย้อนเบิ่งเอา นี่ครับ ดับมาแล้ว 40 งวดพอดียังบ่หลุดครับ สำหรับสูตรนี้ ถือว่าดับหลักร้อยอยู่ดีมากนะครับ แต่ว่าเฮาเบิ่งสูตรที่สอง สูตรนี้เคยหลุดมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเนาะ เดิน นี่ครับ ในระยะ 25 งวดหลุดหนึ่งครั้ง ก็ถือว่า งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขเก้าครับ 812 สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับเนาะ หลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะครับ ในงวดเดียวส่วนใหญ่สูตรถ้าเขาเคยหลุดแล้วเขาสิบ่หลุดซ้ำนะครับเนาะเขาสิเดินดี ถ้าเขาหลุดแล้ว หลังจากที่หลุดนะครับเนาะนี่ครับ งวดที่ผ่านมา เลข8คือหลักร้อย นะครับเนาะ เขาดับไปที่เลขเก้าถือว่าผ่านงวดนี้เขามาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะ วิธีคำนวณก็บ่ได้ยากมากมายนะครับเนาะเฮาสิ นำหลักแสน ของรางวัลที่หนึ่งมาเป็นตัวดับหลักร้อยเลยนะครับ งวดนี้ หลักแสน หลักแสนก็คือเลข3นะครับเนาะครับเลข3นะครับ เราจะนำเลข3มาเลยครับเอาเลข3มาเป็นตัวดับ หลักร้อยงวดนี้นะครับ ถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่26นะครับหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะนะครับงวดที่ผ่านมากับผ่านนะครับเขาเดินต่อแล้วนะครับเริ่มเดินต่อแล้ว บ่มีการหลุดซ้ำนะครับเนาะ สำหรับ ดับหลักร้อย ดับไปที่สองสูตร นะครับเนาะ8กับ3เฮาสิมาเบิ่งสูตร ดับหลักสิบบนกันต่อเลยนะครับเนาะทางด้าน สูตรดับหลักสิบบน สูตรแรก สูตรนี้ ยังบ่หลุดยังเดินดี เนี่ยยังไม่หลุด เดินมาที่ นี่ครับงวดที่ผ่านมา ก็ผ่านเนาะ งวดที่32ในงวดที่ผ่านมานะครับ ตามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง 812นะครับที่812นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ดับไปที่ เลข4หลักสิบนะครับหลักสิบคือเลข1ผ่านนะครับ เฮาสิมาเบิ่ง งวดใหม่ นะครับเนาะ งวด ครับ ประจำ วันที่1ตุลาคม สูตรนี้สิใส่ หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกห้าของที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งก็คือ เลข3นะครับเนาะ เอาที่นำเลข3บวก5 3บวก5 5บวก3เป็น8งวดนี้ดับไปที่ เลข8นะครับเนาะครับ ดับ ไปที่เลข8นะครับ ดับไปที่เลข8สำหรับ สูตรดับหลักสิบ สูตรแรกนะครับเนาะ ถ้าเดินต่อก็สิเป็นงวดที่ 33นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นงวดที่ 33 นำลงช่องแล้วก็หกงวดนี่ครับ นำลงช่องหกงวดแล้วนะครับ ยังเดินดีอยู่นะครับเนาะ ยังเดินดีอยู่นะครับ งวดนี้สิเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งสูตรที่สองนะครับเนาะ สูตรที่สอง สูตรดับหลักสิบบน สูตรนี้เคยหลุดมาแล้วนี่ครับ เคยหลุดมาแล้วในระยะ 14 งวดนี่ครับ โดยรวมเขาเดินมานี่ครับ 24 งวดหลุดหนึ่งครั้งนะครับเนาะ 24 งวด ปีหนึ่งหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ เริ่มเดิน เฮาสิเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนาะ นี่ครับ มาดับ มาหลุดแค่งวดที่ 14 นี่ก็เดินมาอีกนี่ครับ เดินมาเรื่อยๆ ยังบ่หลุดเลยนี่ครับ ยังเดินดีนะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ก็ดับไปที่เลข 2 นะครับ ตัวดับอยู่ตรงนี้นะครับ ดับไปที่เลข 2 นะครับ ผ่านนะครับเนาะ 812 นะครับ 812 นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา ทาสีนะครับ ดับที่เลข 2 ก็ผ่านเลข 2 มาหลักหน่วยนะครับ เลข 2 มาหลักหน่วยนะครับเนาะ ว่าเฮาดับหลักสิบนี่ครับ ผ่านนะครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งงวดใหม่นะครับ งวดนี้เฮาสิใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่นะครับ เลขคือเลข 7 นะครับ เลข 7 นะครับเนาะ บวกกันสองครั้งนะครับ 7 บวกกันสองครั้ง 7 บวก 7 เป็น 14 งวดนี้ดับไปที่เลข 4 สูตรที่สองนะครับ ดับไปที่เลข 4 จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ ดับบน ก็ถือว่าเดินดี สูตร ก็งวดที่ผ่านมาก็มีหลุดอยู่สูตรหนึ่งนะครับเนาะ งวดนี้ถ้าเดินต่อก็สิเป็นงวดที่ 25 นี่ครับ เป็นงวดที่ 25 ถ้าเดินต่อ เดี๋ยวผมขีดปากกาสีแดงฝั่งนี้นี่ครับ นี่ครับ เขาเดิน นี่ครับ เดินนะครับเนาะ เดินเข้ามาเรื่อยๆ นี่ครับ เอาถือว่าเบิ่งสูตรที่สาม เบิ่งสูตรที่สาม สูตรที่สามนะครับเนาะ สูตรนี้เคยหลุดแล้ว แต่ว่าเขาก็เดินต่อนี่ครับ เขาเดินต่อมาแล้วสองงวด หลังจากที่หลุด เขาบ่หลุดซ้ำเนี่ย เขาบ่หลุดซ้ำนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ 8 1 2 สามตัวท้ายของที่หนึ่งนะครับเนาะ เฮาดับ ไปที่เลข3นะครับเนาะ กับผ่านนะครับสูตรนี้ครับเดินต่อหลังจากหลุดเดินต่อมาแล้ว สองงวดนะครับเริ่มเดิน ไปเรื่อยๆอีกนะครับ เขาหลุดในงวดที่53นะครับ นะครับเนาะเดินดี53งวดเพิ่งจะหลุดครั้งเดียวนะครับแล้วก็เดินต่อ ในงวดที่55นะครับ งวดต่อไปก็56ครับ56งวดหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับเนาะ เราถึงว่าเบิ่ง วิธีคำนวณนะครับสำหรับสูตรนี้เราติใส่ หลัก พัน หลักพันของรางวัลที่หนึ่ง บวก8นะครับพันหลักพันก็คือเลข0นะครับครับเลข0บวก8คงที่0บวก8ได้8งวดนี้ดับไป ที่เลข8นะครับเนาะ จะเดินต่อ หรือไม่นะครับ เขาเดินต่อมาแล้วนะครับหลังจากที่หลุด งวดนี้ดับไปที่เลข8นะครับ จะเดินต่อหรือไม่เป็นงวดที่56หลุดหนึ่งครั้ง เราจะเบิ่ง สูตรที่4สูตรสุดท้ายสำหรับดับหลักสิบบน ครับ สูตรที่4ดับไปที่ เลขหนึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ 8 1 2นะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ดับไปที่เลขหนึ่งหลุดนะครับ หลุด สำหรับสูตรนี้หลุด นะครับหลุดเป็นครั้งแรก ถือว่า นี่ครับกากบาทไปนะครับหลุด หลุดครั้งแรกงวดที่36นะครับหลุดงวดที่36งวดที่ผ่านมา เพิ่งจะหลุดครั้งแรก36งวดปีกว่าเพิ่งจะหลุดครั้งเดียว นี่ครับ เฮากะสิ ใส่งานต่อ นะครับแต่ว่า เฮากะเรียนเบาๆสำหรับ สูตรที่หลุดแล้ว นะครับเบาๆเฮาเบิ่งไปก่อนก็ได้นะครับว่าเขาจะเดินต่อ หรือไม่นะครับเนาะถ้าติดเลขเด่นเฮาก็เอาไว้ก่อนเพราะว่าสูตรนี้ เขาหลุดเพิ่งจะหลุดนะครับเพิ่งจะหลุด แต่ว่าส่วนใหญ่เขาหลุดแล้วเขาสิบ่หลุดซ้ำนะครับเนาะทุกสูตรเลยที่ผมเอาให้เบิ่งแล้วเนาะเขาเคยหลุดแล้วเขาสิบ่หลุดซ้ำ เขาสิเดินดีต่อไปนะครับเนาะ งวดนี้เขาสิมาเบิ่ง ว่าเขาได้ตัวใดนะครับเนาะ เขาสิ ดับสูตรนี้เขาสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่สองครับ เลข6บวกเลข7นะครับ6บวก7นะครับมันก็ได้เขียนเอาไว้แล้วนะครับ6บวก7เป็น13ได้3รับไปที่เลข3จะเดินต่อหรือไม่ ถ้าเดินต่อเป็นงวดที่37ครับ งวดที่37นะครับละ ก็ถือว่าให้สีแดงไว้ก็คือหลุดนะครับให้สีแดงไม่ผ่านนะครับละ งวดนี้ดับไปที่เลข3ครับ เราสิมาเบิ่งสูตรดับหลักหน่วยกันครับ หลักหน่วยก็มีอยู่4สูตรคือกันนะครับเนาะ หลักหน่วยก็มีอยู่ที่4สูตรเหมือนกัน หลักหน่วยสูตรแรกนะครับ สูตรแรก ของเฮากะ งวดที่ผ่านมาครับ8 1 2นะครับละ ผ่านนะครับละผ่านนะครับ ผ่าน นะครับ ผ่านดับที่เลข6หลักหน่วยคือเลข2นะครับผ่านเป็นสูตรใหม่ เพิ่งนำลงช่องใน2งวดนะครับเนาะเฮาสิมาเบิ่ง งวดใหม่ ว่าสิได้ตัวใดนะครับเนาะ งวดวันที่1ตุลาคม 2566นะครับเนาะบางที่ก็อาจจะมีเสียง ก่อสร้างบ้างเพราะว่าอยู่ข้างบ้านเพิ่นมีการก่อสร้างนิดนึงนะครับเนาะต่อเติมบ้านนิดๆ สำหรับสูตรนี้เขาสิมาใส่ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่1บวกกัน3ครั้งนะครับหลักสิบเลขหมุนครั้งที่1ก็คือเลข9นะครับเนาะครับ เลข9ที่ออก699เขาใส่เลข9บวกกัน3ครั้งนะครับผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว9 9 3 27 9 3 27งวดนี้ ดับไปที่เลข7ดับไปที่ เลข7สำหรับสูตรนี้ดับไปที่เลข7ครับเนาะถ้าเดินต่อก็ติดเป็นงวดที่35นะครับถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่35เป็นสูตรใหม่นำลงช่อง2งวดครับ35งวดยังบ่หลุดครับ ยังไม่หลุดยังเดินดี FC ก็ไปย้อนเบิ่งเอาผมก็ ย้อนไปเบิ่งแค่นี้ครับเนาะเพราะว่าสิ เปลืองหน้ากระดาษเดี๋ยวเราสิดับไปเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าเกิดเขาเดินดีดับไปเรื่อยๆ เราจะเบิ่งสูตรดับหลักหน่วยสูตรที่2นะครับเนาะ สูตรที่2สูตรนี้เคยหลุดมาแล้วนะครับเนาะเคยหลุดมาแล้ว1ครั้งงวดที่40งวดที่40นะครับงวดที่40นะครับเกือบ2ปีนะครับเพิ่งจะหลุด ครั้งเดียวแล้วก็เดินมาอีกนะครับ เดินยาวๆเลยนะครับ เดินยาวๆมาเลย เดินยาวๆมาเลยนะครับ ยังบ่หลุดอีกเลยนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ 812 นะครับ 812 นะครับเนาะ ก็ดับไปที่เลข 3 หลักหน่วยเป็นเลข 2 ก็เฉียดฉิว เฉียดฉิวแต้มเดียว ผ่านนะครับ เฉียดฉิวแต้มเดียวนะครับเนาะ ผ่านเลยนะครับ สำหรับสูตร นี่ครับ เดินมายาวๆ เกือบ 10 กว่างวดแล้วนี่ครับ 10 กว่างวดแล้ว หลังจากที่หลุดไปนะครับเนาะ นี่ครับ 10 กว่างวดแล้วนี่ครับ ยังบ่หลุด งวดนี้เฮาสิไปเบิ่งวิธีคำนวณ เฮาสิใส่หลักหน่วย หลักหน่วยล่างบวกกันสามครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างบวกกันสามครั้ง หลักหน่วยล่างก็คือเลข 6 จะออก 46 นี่ครับ หลักหน่วยล่างคือเลข 6 บวกกันสามครั้ง 6 3 6 สามครั้งเลยครับ 6 3 18 ไล่แม่สุดคูณไปเลยครับแล้ว 6 3 18 งวดนี้ดับไปที่เลข 8 นะครับเนาะ ดับไปที่เลข 8 หลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้ดับไปที่เลข 8 สูตรที่สอง ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่ 56 นะ 56 งวด หลุดหนึ่งครั้งนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ ให้เอฟซีไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ สูตรที่สองดับไปที่เลข 8 ดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วยบนครับเนาะ ถ้าเว้าผิดหยังก็ขอโทษขออภัยเอฟซีครับเนาะ บางครั้งก็เบลอเนาะ เบลอสับสนตัวเองครับเนาะ บางครั้งก็คิดว่าเลขบนเป็นเลขล่าง บางครั้งก็อาจจะพูดผิดโดยที่บ่รู้ตัวครับเนาะ สำหรับสูตรที่สามเฮาสิมาเบิ่ง สูตรนี้ก็เคยหลุดมาแล้ว เพิ่งเดินผ่านมาได้สองงวดนะครับ ครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ 812 นะครับ ผมก็ลืมทาสีครับ สำหรับงวดนี้บ่ผ่าน ผิด ดับหลุด ดับหลุด งวดนี้ผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับ ผ่านครับเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ผ่านนะครับ หลุดแค่งวดเดียวนี่นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้เพิ่งจะหลุดครั้งเดียวนะครับเนาะ งวดที่ 52 ครับ เพิ่งจะหลุด แล้วก็สูตรที่เคยเดินดีเขาน่าจะเดินดีต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับ เขาเดิน หลังจากที่หลุดเดินมาแล้วสองงวดนะครับ งวดนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณ เฮาสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกกันสองครั้ง หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่ก็คือเลข 0ครับ ที่ออก 057 เลข 0 บวกกันสองครั้งเนี่ย 0 บวก 0 ได้ 0 ได้เลข 0 นี่ดับไปที่เลข 0 นะครับ ดับไปที่เลข 0 นะครับละ งวดที่ผ่านมาผ่านนะครับ งวดนี้ดับที่เลข 0 นะครับละ ดับหลักหน่วยบนนะครับ ผ่านมาแล้วสองงวดหลังจากหลุด เอามาเบิ่งสูตรสุดท้าย สูตรนี้ก็เคยหลุดมาแล้วคือกันครับ ถ้าเขาเคยดับหลุดมาแล้ว เขาจะเดินดีนะครับเนาะ เขาสิบ่หลุดซ้ำ คือจั่งผมเคยเว้านะครับเนาะ มันมีสูตรใดที่หลุดซ้ำที่เขาหลุดนะครับ จั่งสูตรนี้เขาก็เคยหลุดมาแล้ว เขาก็บ่หลุดซ้ำนี่ครับ เขาก็เดินมาแล้วนะครับ งวดก่อนเขาหลุดดับไปที่เลข 8 นะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ครับ 812 นะครับ เลขเขาดับไปที่เลข 8 หลักหน่วย เลข 8 มาที่หลักร้อย ก็ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมาผ่านครับเนาะ เฮาสิมาเบิ่งงวดใหม่ครับเนาะ งวดใหม่ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมว่าสิได้ตัวใด สำหรับสูตรนี้เฮาสิใส่หลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 4 บวกกันสองครั้ง หลัก 10 เลขหมุนครั้งที่ 4 ก็คือเลข 5 นะครับเนาะ นี่ครับ เลข 5 บวกกันสองครั้ง 5 บวก 5 เป็น 10 ดับเลข 0 นะครับ 5 บวก 5 เป็น 10 ดับที่เลข 0 งวดนี้ จะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ เป็นงวดที่ 32 ถ้าเดินต่อนะครับ เป็นงวดที่ 32 นะครับเนาะ สำหรับสูตรดับทั้งสามหลักผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ FC ไว้พิจารณาเบิ่งนะครับ ทุกสูตรนี่ครับ ดับหลักร้อย ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วย สำหรับเลขบนนะครับเนาะ ดับร้อยบน หลักสิบบน ดับหลักหน่วยบนนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ผ่านมาแล้วสามงวดนะครับ คือจั่งผมออกให้เบิ่งหลักสิบ หลังจากที่หลุดไปเขาก็ผ่านมาแล้วสามงวดนะครับเนาะ สำหรับแต่ละสูตรเขาก็เดินดี นี่ครับ เดินดีครับเนาะ FC ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ สำหรับสูตรนี่ก็เพิ่งจะผ่านมาได้หนึ่งงวดนี่ครับ เพิ่งจะผ่านมา ผ่านหนึ่งงวดครับเนาะ FC ชอบนะครับ เพิ่งจะหลุดไปแล้วก็ผ่านหนึ่งงวด ตัวนี้ก็ผ่านมาหลายงวดแล้วครับ สำหรับสูตรนี้ครับเนาะ ผ่านมาสองงวดแล้ว นี่ผ่านสอง นี่สูตรนี้ผ่านมาสองงวดแล้ว สูตรนี้เพิ่งผ่านงวดเดียว สูตรดับหลักหน่วยสูตรนี้ งวดก่อนเขาหลุดครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้ FC ได้รับชม ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตร อาจจะดับอยู่ต่อหรือไม่ อันนี้ก็บ่รู้ก็ทราบนะครับเนาะ ก็เฮ็ดไปตามสูตรเท่านั้น ให้ FC พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่ชอบสูตรใดก็บ่ต้องนำไปใช้นะครับเนาะ ชอบสูตรใดก็จั่งนำไปใช้งานนะครับเนาะ เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ